สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
หันหน้ามาดู ผู้ใดเฮ็ดผมให้
สวัสดีครับ แม่แจ็คกี้ครับ
แม่แจ็กกี้
ครับ
มันแม่นทรงอิหยังล่ะนั่น
บ่รู้ครับ
ไปเอาอันรูปอันดาก่อนบอลมาเบิ่งแม่ว่า <laughs> แม่ว่ามันทรงก่อนทรงผมดาก่อนบอลน่ะนะเบิ่งเนี่ยมันเป็นริ้วเป็นริ้วสั้นขึ้นสั้นขึ้นแม่ หน้าเธอก็ยังคือการ์ตูน <laughs>
อย่า อย่า
เออ <laughs> หน้าเธอก็ไปทางนั้นล่ะบัดนี้เฮ็ดผมทรงนี้ขึ้น เออบ่ได้แท้เนาะ เฮ็ดผมไปทรงใดก็คือผู้นั้น <laughs> อย่าไปบายมันมันสิตก ผมมันแข็ง
ครับ
ผมมันแข็งแล้วมันเลยจับอยู่ทรงนี่นี่ เธอปล่อยผมยาวไม่ได้นี่เนี่ยถ้าเธอปล่อยผมยาวเนี่ยผมมันจะไม่อยู่ทรง เอามันตุ้มยังอยู่อยู่กลางอยู่กลางดังอยู่นะ
ซิวเหรอแม่
กาฟิว สิวขึ้นอีกแล้ว
ครับ
เอามาขึ้นดูแท้
เจ้ามันเป็นแปลกเกินสว่างเงียงบูแม่
ขึ้นก็บ่ขึ้นอยู่หม้องอื่นมาขึ้นอยู่ตะดังมันให้แท้
แล้วมันอยู่ยากกว่าหมู่พร้อมดิแม่
อืม บางนี่ก็มันเป็นมันอันท่านนี่หายดีตอนไหนมันบ่
นี่บ่ครับ
เออมองไหมเนี่ยเห็นไหมมองกลางน่ะที่มันเป็นอันนั้น
ครับ
มันยังเป็นอัน ที่เป็นแผลเป็นเอาน่ะมาทาไปเด้อ
ครับ
อัน อิหยังวะ เดี๋ยวเด้อซื้อมันแหมยูโรสกาโอยูโรสกาปะนะอิหยังวะ ฮีรู
ครับ
ฮีรูสกามันสิลบรอยแผลเป็นบ่แม่นฮีโรรอยเด้
ครับ
แต่มันเป็นยี่ห้อฮีโรรอยแหละแต่อันนี้มันเป็นอันฮีรูสกา
ครับ
มันสิแก้แผลเป็นโดยเฉพาะ
ครับ
อันหลอดสีเหลืองเนี่ยเอามาทาไป แต่มันเป็นแผลเป็นแล้วมันสิบ่รอ มันสิเป็นดังแมง <laughs> บ่ได้ถ่ายโดนหรอกพี่น้องถ่ายคลิปว่ามันหยังนี่มันฮ้อนหรอกบ่เป็นแต่อยู่
แม่นครับ ทั้งมันเป็นพื้นปูนเนาะครับ
เออมันเป็นพื้นปูนมื้อนี้
แล้วมันนั่งนั่งร่วมกันอยู่
มีแต่อยากนอนมัน ฮ้อนพอต้องฮ้อนมาแล้วเราเสียเหงื่อเสียนั่นเสียพลังงานแล้วมีแต่อยากนอนมีแต่นอน
ครับ
ขนาดนั่งอยู่ใกล้กันก็บ่ได้ว่ามาถ่ายคลิปน้องให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
หลายมื้อแล้ว วันนี้มาถ่ายกราฟิวให้ดูนะคะ ว่าพี่น้องบ่คิดฮอดหลายกันถ่ายลงแต่ละคลิปให้พี่น้องเพิ่นว่าขอบคุณเราเด้
ครับผม
ว่าแม่บ่ค่อยได้มาถ่ายแม่เมีย อยากนอนมีแต่นอน นอนหรอบ่เอาอย่างนี้
<laughs>
คนหล่อของเรามาแล้วนะคะ มาแล้วก็สิไปแล้วเด้อพี่น้องบัด
ครับ <laughs>
เพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นไลฟ์สดบ่มื้อนี้
บ่รู้เลยครับ
เพจก็บ่ได้ไลฟ์บ่
น่าจะแมนมั้ง
คันเพิ่นไลฟ์สดก็ถามเบิ่งอยู่ในเพจเด้อพี่น้องตอนน้องสิออกร้องเพลง
ครับ
อีกไม่นานนะคะ ประมาณ สามสิบนาทีนี่แหละค่ะแม่น
ห้าทุ่ม
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับ